ครับคุณผู้ชม วันนี้ทัดพัสบุตรมาเจอขุมทรัพย์ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริง เห็นกองมาคือมาเงี้ยรองเท้านะครับ คุณผู้ชมไม่ใช่ภูเขานะฮะเป็นรองเท้าแบรนด์เนมนะฮะ สนใจมาดูได้นะครับอือหือ นี่ ดีเจทัศน์จัดไปสามคู่เลยครับแหมขอบอก ซื้อซื้อบ่อยครับที่นี่ซื้อบ่อย ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยผ่านมาที่อนุสาวรีย์นะฮะ ของดี บอกต่อนะฮะ ต้องมาเร็วๆนะครับ เอ่อเกรดพรีเมียมจะอยู่ นะครับจำนวนน้อยนะฮะ โอเค ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กันนะจ๊ะ โอเคครับ แม่ค้าฝากร้านหน่อยไหม
<laughs> ราคาถูกของแท้ค่ะแบรนด์แท้ค่ะ
อ่า อ่า นะของจริงเห็นไหมฮะ แม่ค้าก็น่ารักครับอัธยาศัยดีครับ โอเค ฝากด้วยจ้า